สวัสดีครับ ทุกทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำ การใส่ ไอ ดี ไลน์ ซึ่งเราสมัครครั้งแรกเนี่ย บางครั้งเราลืมใส่ เราจะมาใส่ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ใส่รูปภาพของเรา นะ อ่าพอมาถึงหน้านี้เนาะ พอมาถึงหน้านี้เราก็มากดตรงนี้ครับ มากดตรง ตรงที่ว่าเข้าสู่ระบบ พอกดตรงที่เข้าสู่ระบบปุ๊บ อ่ามันก็จะมาเจอหน้านี้ อ่าเราก็จะใส่ อ่ารหัส รหัส อ่าสมาชิก แล้วก็เราก็จะใส่รหัสผ่าน หลังจากนั้นเราก็จะมากดตรงที่ว่า เข้าสู่ระบบ ใส่รหัสสมาชิก พอ พอมันเข้ามาถึงหน้านี้ นะ ให้เราเลื่อน พิมพ์ตรงนี้ครับเนี่ย แก้ไขข้อมูลส่วนตัว กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมา โผล่หน้านี้ นะ เนี่ยเราจะแก้ยังไง เราก็จะมาเริ่มแก้ตรงนี้ละ เรามาแก้ มันมีคำว่านายอยู่แล้วแต่ว่าเรามาพิมพ์นายอีก มันเลยทำให้เนี่ยผมจะตัดนายออก ตัดนายนี้ออกก่อน เพราะว่า นายอยู่ข้างบนละ เลื่อน ไอ ดี ไลน์ ตรง ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้เห็นไหมนี่ครับ เห็นไหมครับ ไอ ดี ไลน์ ตรงนี้นะ Line ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ นั่นแหละ เราจะมาใส่ตรงนี้นะนี่ ช่องนี้ พิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ใส่ ไอ ดี ไลน์ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ภาพ ช่องนี้เห็นไหม ภาพสมาชิกเนี่ยช่องนี้ เราจะใส่ภาพของเรา เราก็จิ้มไปที่ภาพสมาชิกนี่แหละ ภาพสมาชิก มันจะมีปุ่มตรงนี้นะ เนี่ยปุ่มตรงนี้นี่นี่ นี่ ปุ่มตรงเขียวๆขวามือ จิ้มไปเลยตรงนี้ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกไฟล์นะครับ เขาจะให้เราเลือกไฟล์เห็นไหมตรงนี้นี่นี่เลือกไฟล์ตรงนี้ เขาเลือกไฟล์ เราก็ จิ้มตรงเลือกไฟล์นี้ แต่ตอนนี้เราก็จะหาภาพของเราละ จิ้มตรงนี้หาภาพในไลน์ เราก็จิ้มตรงนี้ภาพของเรานี่ นี้ จิ้มไปที่ภาพ ปึ๊บ เห็นไหม มันก็จะมาโผล่ตรงนี้ ภาพของเรามาโผล่ตรงนี้ละ แล้วเราก็ กดตรงนี้ อัปโหลดนี่ หลังจากนั้นเราก็มา บันทึกข้อมูล ถ้าเรา เพิ่มอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าไม่บันทึกมันก็จะไม่ จำในภาพที่เราทำทั้ง ไลน์ ไอ ดี แล้วก็รูปภาพ ให้เรามากดตรงนี้ครับ กดที่ว่าบันทึกข้อมูล แก้ไขเรียบร้อย มันจะขึ้นข้างบนว่าแก้ไขเรียบร้อย ไอไอลิงก์นี้เราจะส่งให้ไอผู้มุ่งหวัง อันนี้คือการอัพรูปภาพลงหน้าลิงก์ Sponsor อันนี้คือการอัพรูปภาพ หรือแก้ไข ไอ ดี แก้ไขข้อมูล ลงในเว็บลิงก์ Sponsor หรือว่าลิงก์แนะนำผู้มุ่งหวัง ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วย ขอบคุณครับ